สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้มีเหรียญชนิด1 บาท มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลกัน สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่า ไม่ใช่ธรรมดา พบเจออย่างนี้ก็ควรเก็บ ปัจจุบันราคายังไม่แพง ยังไม่มีความนิยมในหมู่นักสะสม แต่ในอนาคตต่อไปก็ไม่แน่ ก็มาดูข้อมูลเหรียญนะครับ ชนิด1 บาท ปีพ.ศ. 2540 เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญธรรมดา เป็นเหรียญผิดปกติ ผิดปกติยังไงนะครับ ก็มาชมกัน ด้านหน้าจับให้ตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุนไปด้านหลัง เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรเอียง เกือบขวาง ใครพบเจอเหรียญพระเศียรเอียง ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไร ก็เก็บสะสมไว้เพื่อรออนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นเหรียญร.9นะครับ มีราคาแน่นอน เนื่องจากว่ากรมธนารักษ์หรือกองกษาปณ์เขามีนโยบายเรียกเก็บเหรียญของรัชกาลที่ 9 ต่อไปก็จะหายากนะครับ เหรียญธรรมดาก็จะหายาก เหรียญแปลก เหรียญผิดปกติ ก็จะหายากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่ามีคนเก็บ มีนักสะสมเก็บ พบเจอนะครับ ขอแนะนำให้เก็บนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน อนาคตมีราคาแน่นอนนะครับสำหรับช่องสมาคม ชาแนล ก็เก็บนะครับ เราก็เก็บ เราชอบสะสม แต่เราเก็บแบบเหรียญแปลก เหรียญผิดปกติ เหรียญไม่ธรรมดานะครับ ก็เลยจะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญได้พบเจอแบบนี้ ก็อย่าได้ใช้จ่ายให้เก็บนะครับ อนาคตข้างหน้า วันข้างหน้า จะมีนักสะสมประกาศรับซื้อแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ